เนาะปกติทุกคนก็จะเจอพี่แบบเดินไปเดินมาแต่วันนี้เราจะเจอกันแบบออนไลน์แต่ยังไงซะพี่ก็ยังไปพบปะทุกคนได้ตามแผนกใครที่บอกว่าไม่เจอพี่มาสามเดือนน้องเฟรมข้างล่างเนี่ยเดี๋ยวพี่จะเดินไปหานะ <laughs> วันนั้นต้นบอกไม่เจอพี่มาสามเดือน เนาะ ในส่วนของเอ่อทีมของฝั่งงานสนับสนุนนะคะ เสียงเบาเหรอ <laughs> มีมีใครไม่ได้ยินเสียงพี่บ้างไหมปกติพี่เสียงดังวันนี้พี่ลดลลุ่ม เห็นต้านั่งยิ้ม ทีม ซี เอ็ม ไอ นั่งยิ้ม ค่ะนี้ในส่วนที่ ที่อยากจะเล่าให้ฟังนะคะว่าเอ๊ะทิศทางของทางงานสิ่งสนับสนุนเนี่ยมันยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพี่เอาอะไรมาให้ดู สิ่งที่พี่อยากจะให้ดูหนึ่งภาพรวมนะคะว่ากลยุทธ์หรือว่าแผนโครงการต่างๆของ อาร์ เอฟ เอส เนี่ยเป็นยังไงตามที่พี่ป๋องเนี่ยเล่าให้ฟังไปละเมื่อกี้นะคะทั้งหมดที่พี่ป๋องเล่าเนี่ยมันก็จะมาจากภาพใหญ่ของบริษัทเราอะนะคะว่าเราอะ อยากที่จะไปที่ทางไหนเหมือนเราจะต้องมีแผนงานนะคะว่าเฮ้ยบริษัทเรามีแผนงานแบบนี้แล้วแผนกต่างๆฝ่ายต่างๆที่อยู่ภายใต้กำกับของที่อยู่ในบริษัทเนี่ยจะไปยังไงบ้างนะคะงานของ safety มีอะไรบ้างนะคะเรื่องของงานโภชนาการเป็นอยากจะไปทางไหนนะคะงานของ โอ ยู เอ็ม อยากจะไปทางไหนแล้วก็งานของโลจิสติกเราอยากจะทำอะไรบ้างนะคะพี่จะเอามาให้ดูแบบคร่าวๆนะคะเพื่อจะได้ไม่รบกวนเวลาของทุกคนมากนะคะ มาดูนะคะสิ่งที่พี่อยากจะเห็นภาพใหญ่นะคะว่าเออองค์กรเราเนี่ยอยู่ๆเนี่ยไม่ใช่ว่าพี่ๆทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็น director หรือ manager เราเนี่ยอยู่ๆก็มาบอกว่าน้องๆช่วยทำอันนั้นทำอันนี้ให้พี่หน่อยนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเรามีแผนกันนะคะตั้งแต่ระดับบริษัทเลยว่าเราอ่ะ อยากจะทำอะไรอย่าง บอกว่า ที คิว เอ เนี่ยทำเพื่ออะไรมันเป็นกรอบนะคะเป็นเครื่องมือที่เราจะใช้ในการ ดู บริหารจัดการนะคะว่าเฮ้ยในในแต่ละทางแต่ละอย่างเนี่ยมันควรจะเป็นยังไงบ้างนะคะหลายๆคนอาจจะเจอว่าเอ้ยตอนเนี้ยทำไมมีแบบสอบถามต่างๆเข้ามาเพื่อจะขอความเห็นของพนักงานนะคะนั่นก็เป็น อย่างหนึ่งที่เราอยากจะทำเป็นโรดแมพที่อยากจะไปตามแนวทางของ ที คิว เอ นะคะหรือแม้แต่อย่างเมื่อกี้นะคะที่พี่ป๋องเล่าให้ฟังว่าอุ้ยที่ ซี เอ็น เอ็ม ไอ เนี่ยเราจะเปิดอาคารนู้นอาคารนี้นะคะนั่นก็คือสิ่งที่เราวางไว้ว่าเฮ้ยเราอยากจะขยายงานบริการนะคะ อย่างภาพของ งานของการดูแลลูกค้านะคะเราก็จะมีว่าเอ้ยเราอยากจะเพิ่มความดูแลเพิ่มความพึงพอใจของลูกค้านะเราก็จะ อย่างพวกเราเองนะคะสมาชิกทุกคนของ อาร์ เอฟ เอส เนี่ยเราทำอะไรบ้างในเมื่อเพิ่มความพึงพอใจเราเป็นคนหนึ่งที่ต้องปฏิบัติงานนะคะคราวนี้ถ้าเกิดว่าพอเรามีแบบสอบถามกลับไปหาลูกค้านะเราก็จะช่วยตรงเนี้ยเราช่วยได้ทุกๆคนว่าถ้าเขาพอใจคะแนนต่างๆที่ที่เราคาดหวังไว้นะคะมันก็จะเพิ่มนะคะ หรือแม้แต่ที่เมื่อภาพเมื่อสักครู่ที่พี่ป๋องโชว์ให้ดูว่าเฮ้ยเรามีกำลังจะมีเรื่องของ solar roof นะคะอันนี้มันจะไปมันก็จะมา mapping กับเรื่องของว่าการที่เราอยากจะเป็นมหาลัยสีเขียวนะคะ campus ที่เราพยายามใช้พลังงานสะอาดนะคะทุกอย่างมันก็จะเป็นเรื่องที่ไปด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเรา นวัตกรรมต่างๆนะคะเรื่องการทำ เอส โอ พี นะคะหรือว่าเราอยากจะ คิดค้นเครื่องมือต่างๆเพื่อให้การทำงานง่ายขึ้นมันก็จะมาจากสิ่งที่เราวางกรอบไว้แล้วนะคะ แล้วก็ สิ่งที่เรามั่นใจนะคะว่าเราทำได้ทุกอย่างได้ดีแล้วเนี่ยเราก็อยากที่จะ ขยายผลนะคะเราอยากเป็น Academy สิ่งที่เราทำได้ดีแล้วเนี่ยเราก็อยากจะ ขยายองค์ความรู้ของเราเนี่ยออกไปให้คนอื่นๆนะคะได้ได้เรียนรู้นะคะเป็นการแลกเปลี่ยนกันนะคะ หรือแม้แต่ของงาน พวกที่เป็นเรื่องของงาน safety นะคะที่ที่ที่เมื่อกี้พี่โปรยหัวข้อดูว่าเอ๊ะเราอ่ะอยากจะไปขยาย งานนะคะออกไปข้างนอกนะคะว่าเฮ้ยเราจะทำได้หรือเปล่านะคะเราก็ลองดูนะคะว่าเนี่ยทิศทางข้างหน้าจะเป็นยังไงนะคะ อ่ะคราวนี้เรามาดูนะคะที่ที่พี่พูดว่างานของงานอาชีวนามัยและความปลอดภัยนะคะจากที่ผ่านๆมานะคะ อาร์ เอส ที่อยู่ที่ตึก อ่ะแล้วก็ ถ้าของบางพลีนะคะ บางพลีเราก็จะมีโรงพยาบาลชุมชนที่อยู่แถวนั้นนะคะโรงพยาบาลบางพลีโรงพยาบาลบางบ่อหรือบางบางเสาธงนะคะอันเนี้ย นะคะ อันนี้นะคะจากภาพในส่วนของเขตพญาไทเนี่ยเราจะเห็นว่า ในโซนพญาไทเราเนี่ยมีสถาบันการแพทย์นะคะโรงพยาบาลเยอะแยะมากนะคะเราก็คาดหวังว่าถ้าเราสามารถสร้างเครือข่ายตรงนี้ได้นะคะเราก็จะสามารถช่วยกันได้นะคะบริหารจัดการเรื่องของความปลอดภัยในเป็นแนวทางเดียวกันเราแบ่งปันองค์ความรู้บางเรื่องเรายังไม่เคยเกิดแต่เพื่อนเกิดเราก็จะได้มีหาแนวทางป้องกันได้นะคะ ในส่วนของงานโภชนาการนะคะ ปีนี้งานโภชนาการทั้งสองฝั่งนะคะไม่ว่าทีมพี่ขวัญหรือทีมพี่อิงเนี่ย เราคุยกันเราอยากจะทำเรื่องของลดต้นทุนนะคะเราต้องมาลองดูว่าเอ๊ะเราจะลดต้นทุนตรงไหนบ้างนะคะที่ผ่านๆมาเนี่ยทางพี่ขวัญและพี่อิงเราก็มาดูแล้วละเก็บข้อมูลกันมาแล้วว่าเอ๊ะตัวไหนที่เราใช้เยอะนะคะแล้วเรา คิดว่าเราจะทำอะไรได้นะคะเราก็จะมาดูว่าเราจะวางแผนลดค่าใช้จ่ายยังไงบ้างซึ่งของงานโภชนาการเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของวัตถุดิบต่างๆวัสดุสิ้นเปลืองนะคะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยทางพี่ขวัญพี่อิงจะทำไม่ได้เลยนะคะถ้าไม่มีทีม Inventory ที่คอยช่วยนะคะแล้วก็กลุ่มทีมจัดซื้อนะคะที่เราต้องมาดูข้อมูลกันว่าอะไรที่เราจะเปลี่ยนเปลี่ยนวัตถุดิบได้ไหมเปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนเจ้าไหมที่ราคาถูกแต่คุณภาพเท่าเดิมนะคะ โครงการเหล่านี้เราก็ยังทำอยู่นะคะเดี๋ยวเรามาสรุปผลกันปลายปีว่าไอ้สิ่งที่เราวางแผนกันไว้เนี่ยจะสำเร็จไปถึงไหนนะคะ ในทีมของ โอ ยู เอ็ม นะคะอย่างที่บอกว่าเมื่อมีภาพใหญ่เนี่ยเราอยากเป็นมหาลัยสีเขียวนะคะทีม โอ ยู เอ็ม เนี่ยก็อยากที่จะทำเรื่องของการจัดการขยะนะคะ Reduce Reuse Recycle ก็คือโครงการ สาม อาร์ กลุ่มที่น้องๆที่อยู่ที่ ซี เอ็น เอ็ม ไอ นะคะ อาจจะต้องช่วยกันนิดนึงเพราะว่าตอนนี้ก็คือทางพี่เอี้ยงนะคะและทีม อี เอ็น วี ทางโน้นกำลังจะกำลังทำโครงการเหล่านี้อยู่นะคะเริ่มต้นจากตัวเรานะคะแยกขยะให้ถูกนะคะดูว่า ขยะตรงไหนใส่ใส่ถังอะไรนะคะ เพื่อที่จะทำอะไรอย่างน้อยนะคะมันจะได้ไม่ต้องไปเปลืองทรัพยากรโลกมันเอากลับมาใช้ซ้ำได้นะคะหรือว่าไปเปลี่ยนเป็นเงินได้นะคะที่จะเป็นราคามากกว่าการที่เราจะแยก ขวดน้ำไปใส่ขยะทั่วไปนะคะแต่ถ้าเกิดเราไปแยกขยะรีไซเคิลเนี่ยมันมันจะเพิ่มราคาของขยะตรงนั้นนะคะ แล้วก็ ดูนะว่าทางทีม อี เอ็น วี ฝั่งนู้นเนี่ยเขาทำอย่างนี้หรือเปล่านะคะถ้าไม่ทำสกิดพี่มานะนะคะเขากำลังทำโครงการเหล่านี้อยู่เราเห็นเราเห็นสัญลักษณ์เหล่านี้หรือเปล่านะคะ อันถัดมานะคะทีมของงานขนส่งนะคะตามที่เรารู้นะคะว่าทีมของขนส่งเราเนี่ย ได้มีการทำหลักสูตรนะคะ Basic Transport นะคะเพื่อหลังจากที่เราทำได้ดีแล้วนะคะเราเราคิดว่าสิ่งที่เราทำทำมากันหลายปีแล้วเนี่ยเราก็อยากจะขยายองค์ความรู้นะคะนอกจากที่เราจะเทรน น้องๆที่เข้ามาใหม่นะคะเป็นพี่สอนน้องเราก็อยากจะแบบ ไปสอนเพื่อนข้างนอกนะคะก็จะมีหลักสูตรนี้นะคะเคยรู้บ้างไหมว่าเราทำคอร์สเนี้ยกันมาตั้งแต่ปีห้าเก้านะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยทีมของพี่นุ่นพี่นัทนะคะหรือ พี่ต้านะคะตามที่เห็นในรูปเนี่ยได้สอนนะคะ ไปทั้งหมด ยี่สิบเก้า รุ่นแล้วนะคะมีโรงพยาบาลต่างๆเข้ามาร่วมเนี่ยหกสิบเจ็ด โรงพยาบาลนะคะคราวนี้ปีนี้ปีหกสี่เนี่ยจริงๆอ่ะเราตั้งใจที่จะ ต่อยอดนะคะทำต่อเนื่องในส่วนของโครงการนี้แต่เมื่อเรามีปัญหาเรื่องโควิดแล้วก็หยุดไปก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะ ระบุกันอีกทีนึงว่าเราจะเริ่มสอนในปีนี้เมื่อไหร่นะคะ การที่เราได้มีการ สอนนะคะไปข้างนอกไม่ใช่แค่กลุ่มโรงพยาบาลเมื่อกี้ที่เข้ามาเรียนมีคนอื่นเห็นนะคะมี สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพเนี่ย ได้เข้ามาที่จะสนใจคอร์สเรานะคะแล้วก็ในของมหาลัยของมหาลัยหัวเฉียวเนี่ยก็ได้มีการมาใส่ เอ็ม โอ ยู เพื่อจะพัฒนาหลักสูตรให้เป็นนักยกเคลื่อนย้ายนะคะซึ่งอาจจะเห็น ที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีคุณครูเราต่างๆนะคะที่ไปสอนนะคุณครูพี่หนุ่นคุณครูพี่นัทนะคะคุณครูพี่โอจากเบมที่ไปไปที่ไปสอนเรื่องเครื่องมือแพทย์นะคะคุณครูพี่เจี๊ยบที่ไปสอนเรื่องของ การป้องกันการติดเชื้อนะคะ อันนี้จะเป็นภาพนะคะที่ทางทีมเราเนี่ยได้มีไปร่วม คลาสร่วมสอนที่หัวเฉียวนะคะถึงบอกว่าสุดท้ายเนี่ยถ้าจำภาพแรกที่พี่พูดนะคะว่าเราอยากจะเป็น Academy นะคะนี่คือเราเริ่มที่จะก่อ ก่อร่างสร้างตัวละนะคะที่จะขยายผลไปข้างนอกนะคะซึ่งเรื่องเหล่านี้มันจะไม่ได้จบภายในวันนี้ปีนี้นะคะมันจะต่อไปอีกหลายๆปีกว่าที่กว่าที่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันมันจะสำเร็จไปได้นะคะ จะเห็นว่าเราอ่ะมีงานใหญ่ที่รออยู่หลายเรื่องนะคะดังนั้น พี่ก็อยากให้น้องๆทุกคนรักษาสุขภาพเนาะตอนนี้เรื่องโควิดกำลังมาแรงนะคะอย่าลืมใส่แมสล้างมือนะคะเว้นระยะห่างนะคะเพื่อความปลอดภัยเพราะเรายังมีงานใหญ่รอ